สวัสดีครับ วันนี้ผมน้องเจนนะครับ พอดีว่าเดี๋ยวเจนจะมาแบ่งปันเรื่องเกี่ยวกับการ์ตูนเล็กๆน้อยๆนะ ความยาวประมาณ3 นาทีนะครับ เดี๋ยวไปเชิญรับชมนะ อันนี้ก็เป็น วิถีของชาว เป็นคนคนหนึ่งที่เขาแบบหาปลาแล้วก็แบบหาเงินนะ แล้วก็ มีหมาตัวหนึ่งด้วยนะ ตอนนี้ก็จะสังเกตว่าเขาก็พายเรือไปอยู่กลางทะเลสาบนะ แล้วก็จะมีความสวยงามของธรรมชาตินะ แล้วก็ความเจริญรุ่งเรืองของปลานะครับ แล้วก็ เราก็จะเห็นได้ว่าเขาก็วางเบ็ดไปแล้วนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็จะมี นกนะฮะ นกที่อยากจะเอาพวกหนอนนะไปให้ลูกนะครับผม ตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้หมานั้นห่วงมากนะครับผม เพราะว่า มันเป็นเหยื่อที่ใช้จับปลานะครับ และนกมันก็จะมาเอาอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าลูกมันมี3ตัวครับผม ตอนนี้หมาก็จะแบบว่าจะไล่นกไปให้ได้ แต่ว่ามันก็กลัวเจ้าของมันเหมือนกัน คือแบบ นกมันก็เอาไป ซึ่งหมามันก็ห่วงนะครับผม ซึ่งหมามันอยากจะให้นกไปนะ ซึ่งแล้วก็ตอนนี้ก็แย่งชิงกันนะครับ เพราะว่า แบบต่างคนต่างแย่งนะ เพราะว่า สาเหตุที่ว่านกมาแย่ง เพราะว่า นกต้องการจะเอาอาหารไปให้ลูกๆนะฮะ ซึ่งมีอาหารไม่เพียงพอนะ เพราะว่าลูกมันมี3ตัวเนี่ย มันมีเหยื่อแค่ตัวเดียวเอง อันนี้ก็จะเป็นความน่ารักของหมานะ ที่แบบว่ามีจิตเมตตาให้ต่อนก มีการแบ่งปันซึ่งกันและกันนะ ตอนนี้หมามันแบบเห็นนกแล้วก็แบบมีลูกมันเลย ให้แบบเหยื่อจับปลาไปให้ลูก อันนี้ก็เป็นการแบ่งปันของหมานะฮะ แล้วก็นกมันก็ตอบแทนในการเอาปลามาให้นะ ซึ่งมันเป็นน้ำใจซึ่งกันและกันนะฮะ ซึ่งแบบว่า ก็เป็นความน่ารักนะของทั้งนกทั้งหมานะ หมาก็มีจิตเมตตานกก็แบบแบ่งปันปลามาให้เพื่อที่จะเอาไปกินด้วยนะ ก็แบบเป็นความน่ารักของ นกแล้วก็หมาแล้วก็ความสวยงามของธรรมชาติ แล้วก็สมดุลของธรรมชาติครับผม ขอบคุณครับ